สวัสดีค่ะท่านผู้ชมเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้รู้สึกหิวค่ะ อยากรับทานถั่วเขียวต้มน้ำตาล สงสัยว่าร่างกายดิฉันคงต้องการสารอาหารจากถั่วแน่เลย <laughs> มีใครอยากรู้ไหมคะว่าถั่วเขียวมีประโยชน์ต่อร่างกายเราอย่างไร สำหรับท่านที่อยากรู้ตามมาเลยค่ะ เมื่อเราได้รับทานถั่วเขียวนะคะ ประโยชน์ที่เราจะได้รับคือ ย่อยง่าย ป้องกันท้องผูก ป้องกันภาวะติดเชื้อ ถั่วเขียวช่วยล้างพิษนะคะ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน บำรุงผิวพรรณและก็เส้นผม ช่วยลดน้ำหนัก บำรุงกระดูก ลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด แล้วก็ป้องกันโรคหัวใจ ป้องกันภาวะเลือดจาง ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด บำรุงครรภ์ให้แข็งแรง ป้องกันมะเร็งค่ะ ช่วยป้องกันไม่ให้เซลล์ในร่างกายถูกทำลายและกลายเป็นมะเร็ง ลดอาการก่อนมีประจำเดือน เช่นอาการปวดท้องอารมณ์แปรปรวน ปวดหัว ปวดตามกล้ามเนื้อ แล้วก็อาการอ่อนเพลียได้อีกด้วยนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ คำว่าอนุมูลอิสระหลายคนคงจะไม่เข้าใจนะคะ ดิฉันคนหนึ่งแหละค่ะ เคยไม่เข้าใจ อนุมูลอิสระนี่หากเรามีมากทำให้เราเป็นมะเร็งนะคะ ดิฉันจะเอาลิงก์ไปแปะไว้ใต้วิดีโอเผื่อท่านใดสนใจจะได้เข้าไปศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับคำขยายความว่าอนุมูลอิสระนะคะ เพิ่มอีกนิดนึงนะคะ อาหารประเภทถั่วทำให้ร่างกายเราสร้างฮอร์โมนที่ทำให้มีความสุขค่ะ การรับทานอาหารประเภทถั่วจะไปช่วยให้ร่างกายเราเพิ่มฮอร์โมนซีโรโทนิน ฮอร์โมนนี้จะหลั่งออกมาเมื่อเราเกิดความรู้สึกผ่อนคลายหรือมีความสุขสงบ เริ่มต้นด้วยการเอาถั่วเขียวไปล้างค่ะ I will wash mung beans จะล้างเมล็ดถั่วสามครั้งนะคะ I wash three times. ถั่วเขียวที่แช่ไว้ค้างคืนพร้อมปรุงจะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ This is mung beans that I soak overnight. That's how it looks. การจะปรุงอาหารประเภทถั่วโดยใช้น้ำตาลเป็นส่วนประกอบควรทำดังนี้ค่ะ เปิดไฟที่ความร้อนสูงสุดนะคะ I use high heat to boil. การจะใช้ถั่วปรุงเป็นของหวานควรต้มให้ถั่วเริ่มเปื่อยซะก่อนนะคะ แล้วถึงค่อยใส่น้ำตาล ไม่อย่างนั้นเนี่ยน้ำตาลจะเคลือบที่ผิวของถั่วทำให้ถั่วยากเปื่อยค่ะ To use any kind of beans cooked for dessert, we have to boil until skin open, then put sugar. Otherwise, the sugar will cover the skin of the beans. Then it won't cook properly the way you want. When it open a little bit, it's okay, but I'm happy the way it is. Then I put some sugar. Not much. I put brown sugar. Not much because I want for health. Then I add a little bit of water and then wait until it boil. ก็ใส่น้ำตาลไปสองช้อนนะคะ เพราะว่าต้มถั่วเขียวก็ไม่ต้องการให้มันหวานเกินนะคะ จะต้มเพื่อจะกินเพื่อสุขภาพค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็เติมน้ำไปนิดหน่อยนะคะ พอให้คลุกคลิก อยากซดน้ำนะคะ เติมน้ำไปอีกหน่อยแล้วกัน I like to drink water.